สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการกินอาหารหรือรสชาติหวานจัดๆกันหน่อยค่ะเราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาแต่ด้วยความที่ ของขมอ่ะกินยากกว่าของหวานนั่นหมายถึงของหวานกินง่ายกว่าของขมหลายคนก็เลยชอบและเลือกที่จะกินหวานจนติดเป็นนิสัยถึงแม้จะรู้ว่าการกินหวานไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลยต่อสุขภาพดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกในรายละเอียดกันอีกรอบนึงนะคะว่าเวลาที่เรากินหวานส่งผลเสียต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างแล้วถ้าเกิดว่าเราลดการกินหวานรวมถึงเลิกการกินหวานไปเลยจะเกิดอะไรดีต่อสุขภาพบ้างลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
รสหวานที่มาจากน้ำตาลถือเป็นรสชาติสุดโปรดของใครหลายๆคนจนเกิดอาการเสพติดรสหวานกันแบบไม่รู้ตัวถึงขั้นที่ว่าถ้าเกิดไม่ได้กินของหวานก็จะหงุดหงิด การกินน้ำตาลมากๆจะมีโทษมากกว่าประโยชน์และมีผลโดยตรงต่อร่างกายค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าเราลดละเลิกอาหารรสชาติหวานๆลงบ้างก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นมีแรงมากขึ้นไม่อ่อนเพลียง่าย การบริโภคน้ำตาลอาจทำให้เรามีแรงมากขึ้นในช่วงแรกที่กินเข้าไปค่ะแต่พอเวลาผ่านไปสักพักร่างกายก็จะกลับมาอ่อนเพลียเหมือนเดิมนั่นก็เนื่องจากน้ำตาลจะเข้าไปขัดขวางการสะสมพลังงานของร่างกายแถมยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผกผันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเราเลิกกินของหวานได้ในระยะยาวเราจะมีแรงมากขึ้นกว่าเดิมแถมยังไม่เหนื่อยหรืออ่อนเพลียง่ายๆจากพิษของน้ำตาลตัวร้ายด้วยล่ะค่ะ ความเสี่ยงมะเร็งลดลง มีการศึกษาจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่พบว่าน้ำตาลเป็นสารอาหารสำคัญในการหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งและเป็นสาเหตุที่ทำให้ลุกลามจนกลายเป็นโรคมะเร็งได้ถ้าเกิดว่าเราเลิกกินน้ำตาลนี่ก็จะเป็นการตัดหนทางเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทำให้ความเสี่ยงโรคมะเร็งลดลงได้นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดการแพร่กระจายของมะเร็งในผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ ภูมิคุ้มกันดีขึ้นไม่ป่วยง่ายอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากการเลิกกินหวาน นั่นก็คือสุขภาพที่ดีขึ้น ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ทำให้ไม่ป่วยง่าย นั่นก็เนื่องจากเวลาเรากินน้ำตาลน้อยลง แบคทีเรียในลำไส้ก็จะทำงานได้เป็นปกติ และส่งผลทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้เป็นปกติ พอระบบย่อยอาหารดีก็จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ไปเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันมากขึ้นค่ะ สุขภาพตับดีขึ้นการเลิกกินหวานให้ผลดีกับตับพอๆกับการเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ เนื่องจากปริมาณฟรุกโตสและกลูโคสในอาหารที่เรากินบ่อยๆ จนกลายเป็นการเสพติดรสชาติหวาน จะทำให้ตับของเราทำงานมากขึ้น และมีสารพิษเกิดขึ้นในตับจนทำให้เกิดการอักเสบในที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเลิกกินหวานได้ ตับก็จะทำงานได้ดีขึ้น สารพิษตกค้างในร่างกายก็จะลดลง ส่งผลทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ ฟันแข็งแรง บอกลาปัญหาช่องปาก น้ำตาลถือเป็นอาหารชั้นยอดของแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากนะคะ ยิ่งเรากินของหวานมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเสี่ยงต่อปัญหาฟันผุ และปัญหาสุขภาพช่องปากมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปาก เหงือกอักเสบ หรือแม้แต่คราบหินปูน แต่ถ้าหากว่าเราเลิกกินหวานได้ สุขภาพช่องปากของเราก็จะดีขึ้น ฟันจะแข็งแรง มียิ้มที่สวยงามไปอีกนานทีเดียวค่ะ ลดอาการอักเสบในร่างกาย ยิ่งปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเท่าไหร่ ความเสียหายของเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น น้ำตาลก่อให้เกิดการอักเสบได้ในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ ผิวหนังอักเสบ ท้องอืด ข้อต่ออักเสบ และอีกหลายอย่างทีเดียว ถ้าเกิดไม่ลดปริมาณการบริโภคน้ำตาลลง อาการอักเสบก็อาจจะเรื้อรังจนกลายเป็นโรคร้ายแรง เช่นโรคหัวใจ โรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ หรือแม้แต่โรคมะเร็งบางชนิด แต่ถ้าเกิดสามารถเลิกกินหวานได้ อาการอักเสบก็จะลดลง ความเสี่ยงโรคร้ายต่างๆก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ หมดปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ สาเหตุใหญ่ของโรคนอนไม่หลับมาจากการกินน้ำตาลมากเกินไปค่ะ เพราะเวลาที่เรากินน้ำตาลมากไป น้ำตาลในเลือดก็จะสูง ส่งผลทำให้สมองถูกกระตุ้นให้ตื่นตัวอยู่ตลอด ถึงแม้จะเป็นเวลากลางคืน จึงส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับ วิธีการแก้ก็คือลดละเลิกอาหารที่มีน้ำตาลสูง แล้วจะพบว่าเราสามารถหลับสบายได้ตลอดคืนทีเดียวค่ะ บอกลาริ้วรอยก่อนวัย น้ำตาลเป็นตัวการที่ขัดขวางการทำงานของคอลลาเจนและอิลาสตินในผิว เมื่อสารทั้งสองชนิดนี้ทำงานได้ไม่เต็มที่ ผิวของเราก็จะหยาบกร้านและเกิดริ้วรอยในที่สุดค่ะ ถ้าหากว่าเราเลิกกินหวาน คอลลาเจนและอิลาสตินก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ ส่งผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสและดูเด็กกว่าวัย นอกจากนี้ปัญหาสิวอักเสบ หรือผิวหนังอักเสบก็จะลดลงอีกด้วยค่ะ ควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น สังเกตได้นะคะว่าปัจจัยหลักที่ทำให้หลายคนลดน้ำหนักได้สำเร็จ นั่นก็คือการไม่กินของหวาน นั่นก็เนื่องจากน้ำตาลเป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูง แถมยังทำให้ร่างกายหลั่งอินซูลินมากขึ้นจนไปขัดขวางการทำงานของระบบเผาผลาญค่ะ นอกจากนี้ก็ยังกระตุ้นให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นอีกด้วยการเลิกกินหวานอย่างเด็ดขาดจะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นและลดปริมาณแคลอรี่ที่กินต่อวันลงได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่งผลทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้อย่างที่เราต้องการค่ะ การเลิกกินหวานสำหรับคนที่ติดหวานติดน้ำตาลอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ก็คงจะไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่รักสุขภาพ เราสามารถลดการกินหวานได้ โดยมีเคล็ดลับวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ลดการบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ทั้งน้ำอัดลมน้ำผลไม้ เครื่องดื่มประเภทชา และกาแฟรสหวานต่างๆ มีปริมาณน้ำตาลในปริมาณที่สูงมากนะคะ ดังนั้นเราจึงควรลดการบริโภค และควรจะเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่า น้ำแร่ หรือชาสมุนไพรที่ไม่มีการเติมน้ำตาลแทนค่ะนอกจากนี้การเลือกจิบน้ำเปล่าเรื่อยๆตลอดทั้งวัน สามารถช่วยลดความอยากกินอาหารหวานๆได้ เพราะเมื่อเราดื่มน้ำจะทำให้เรารู้สึกอิ่ม และทำให้ไม่อยากอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือเครื่องดื่มหวานๆ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดอาการขาดน้ำ กระตุ้นการเผาผลาญ และช่วยบำรุงผิวพรรณไปได้ในตัวด้วย
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you.
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับช่วงคนทำดีค่ะ วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพระอาจารย์โบที่วัดไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งท่านได้นำเอาเครื่องสังฆทานรวมถึงปัจจัยที่ญาติโยมนำมาถวายให้นำไปทำเป็นถุงยางชีพ รวมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค และส่งมอบต่อให้กับผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงบรรดาเด็กด้อยโอกาสทำแบบนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณ ห้า ปีแล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงคนทำดีค่ะ
ให้เผื่อให้ไปติดตามโรงงานติดบ้าน
พระครูวินัยทรสมศักดิ์ หรือพระอาจารย์โบถมทรัพย์ รองเจ้าอาวาสวัดไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี มุ่งมั่นตั้งใจบรรจุสิ่งของลงถุงยางชีพที่ได้จากเครื่องสังฆทานที่ญาติโยมนำมาถวายเป็นจำนวนมาก และเกินความจำเป็นของพระสงฆ์ รวมถึงปัจจัยที่สะสมจากกิจนิมนต์ต่างๆ เตรียมไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้ยากไร้ทั้งในอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี และทั่วประเทศ
ก็จะลงหมุนเวียนไปลงกับพวกรพสตอะไรเงี้ย ตามหมอตามอะไรก็ลงเยี่ยมด้วยกัน ลงเยี่ยมด้วยกันอยู่ก็ ตัวหนึ่งปัจจัยที่มาได้จากกิจนิมนต์ เพราะมาด้วยเก็บไปเพื่ออะไร นะแล้วก็พอหลังโยมเห็นว่ามาทำจริงเงี้ย ก็เริ่มมีมาร่วมบุญด้วยแหละ ก็เริ่มซื้อของมาบางคนมาถวายสังฆทานซื้อเป็นแบบของใช้ของอะไรใช้ประโยชน์ต่อเงี้ย สามอย่างเนี่ย ชาวบ้าน โรงเรียน โรงพยาบาล มาสนับสนุนสามอย่างเนี่ย มารู้สึกว่ามีความสุขทางใจนะ ไปแล้วเนี่ยเราได้ช่วยเขาเนี่ย เราก็อิ่มใจอิ่มใจ พอ มาชอบลงเยี่ยมเองไปเยี่ยมแล้วเราบอกว่าเออ เราได้ไปเยี่ยมเขาเนี่ย เราก็แม้แต่แดดร้อนแดดอะไร ใจมันเย็นนะโยม ไปเยี่ยมน้ำท่วมน้ำท่วมมาก็ไปนะมันน้ำท่วมปีห้าสี่ไปสุพรรณอ่างทองอะไรจัด ไปเยี่ยมหมดแหละลุยเองหมดเลย
รวมระยะเวลา ห้า ปีที่ทำต่อเนื่อง โดยมีศิษยานุศิษย์คอยสนับสนุนแรงใจ แรงกายสำคัญในการลงพื้นที่ โดยเฉพาะการช่วยเหลือโรงเรียนขาดแคลน อย่างเช่น โรงเรียนบ้านคลองฝรั่ง บัวเอี่ยมพิทยากร จังหวัดนนทบุรี ที่ต้องการก่อสร้างอาคารเรียน สาม ชั้น สิบห้า ห้องเรียน รองรับเด็กในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้น แต่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในการก่อสร้างถึง หกแสน บาท
อย่างช่วยโรงเรียนนะเราทำแล้วเราก็อ่ะเรามีความสุขที่จะทำ เราทำแล้วว่าอันนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะฝ่า ตามโรงเรียนเราช่วยโรงพยาบาลช่วยโรงเรียน สังคมเนี่ยโรงเรียนก็เป็นจุดศูนย์รวมของเด็กให้การศึกษาเด็กเราช่วยสร้างเนี่ย มันเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมมากกว่า ตามโรงพยาบาลที่เราสนับสนุนไปเนี่ยอุปกรณ์การแพทย์อะไรเงี้ยก็ใช้ส่วนรวมได้มากกว่า
นะครับโรงเรียนบ้านคลองฝรั่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองมันก็คนละกระทรวงกับท้องถิ่น นะครับระเบียบก็ออกมาให้เราต้องหาเงินสมทบเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่เราจะต้องจัดหาผ้าป่าซึ่งจัดหามาแล้วสองเที่ยวร่วมกับชาวบ้านชุมชน นะครับที่ผมได้ไป นิมนต์พระอาจารย์มาทำเป็นผู้ทำพิธีเขาเรียกว่าเจ้าพิธีนะครับจัดการในเรื่องของการวางศิลาฤกษ์ก็ได้พูดคุยกัน นะครับและท่านก็เมตตานะครับที่จะ ให้อาคารนี้สำเร็จนะครับซึ่งท่านมารับรู้ปัญหารับทราบปัญหาจากผมนั่นแหละนะครับผมก็รายงานเบื้องต้นแล้วทีนี้ท่านก็ เมตตาว่าจะทำ ออก ตะกรุดนะครับให้กับ ศิษยานุศิษย์ของท่านนะครับให้มาร่วมทำบุญด้วยกัน
พระนักธรรมจิตอาสา พระอาจารย์โบ คือต้นแบบสะท้อนการทำงานหลัก บวร นั่นคือ บ้าน วัด โรงเรียน ที่ชาวบ้านเกื้อกูลวัด วัดเกื้อกูลชุมชนและโรงเรียน ช่วยเหลือกันและกันให้สังคมพัฒนาอย่างก้าวหน้าที่แท้จริง พระอุโบสถหลังเก่า รวมถึงพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัยตามแบบสมัยอยุธยา และพระพุทธรูปทรงเครื่องน้อย ศิลปะอยุธยาตอนกลาง ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ กำลังได้รับการบูรณะซ่อมแซม เนื่องจากการชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาที่มีอายุยาวนาน ตั้งแต่สมัยอยุธยาธนบุรี จวบจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ เป็นระยะเวลากว่า สามร้อย ปี โดยมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้จัดโครงการระดมทุนครั้งใหญ่ บูรณปฏิสังขรณ์ พระพุทธรูปทั้งสิ้น สามสิบสอง องค์ เพื่อรักษาศาสนสถาน อันเป็นประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจของชาติไทยเอาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ พร้อมกันนี้ก็ได้รักษามรดกอันล้ำค่าทางพุทธศิลป์ให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไป ซึ่งการบูรณะครั้งนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมศิลปากร ซึ่งใช้งบประมาณราวๆ ห้าสิบ ล้านบาท แม้พระพุทธรูปจะผ่านการซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้ง แต่ยังคงต้องการการทำนุบำรุงอย่างต่อเนื่อง โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้บำรุง ซ่อมแซมพระพุทธรูป พร้อมปรับปรุง วัดอินทารามวรวิหาร ให้เป็นโครงการศูนย์เรียนรู้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งใช้งบประมาณไปแล้ว สามสิบ ล้านบาท และโครงการมีความคืบหน้าไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์
ความที่พระองค์มีความใกล้ชิดกับพระศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคยบวชเป็นสามเณร บวชเป็นพระอยู่สองหน และวัดที่พระองค์ทรงใกล้ชิดมากที่สุดก็คือวัดอินทาราม เป็นวัดประจำรัชสมัยของพระองค์ เพราะฉะนั้นในตามประวัติศาสตร์ ที่บันทึกเอาไว้ ราชพงศาวดารก็บันทึกไว้ว่าพระองค์ได้อาศัยเวลาที่ไม่มีราชกิจ ว่างเว้นจากราชกิจไม่มีข้าศึกมาประชิดเมือง ก็อาศัยเวลาเหล่านั้นมาถือศีลปฏิบัติธรรมทรงศีล และปฏิปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยความที่วัดอินทารามสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่มีความสงบวิเวกนั่นเอง ก็มีเตียงพระบรรทมของพระองค์เป็นเครื่องยืนยัน ปัจจุบันก็มีการบูรณะ ด้านในก็มีพระพุทธรูปฉลองพระองค์ และก็พุทธรูปอีกสามสิบสองพระองค์กำลังบูรณะวัดอยู่ ขณะนี้อยู่ในช่วงของการบูรณะผู้เป็นศรัทธาหลักเป็นศรัทธาใหญ่ในการบูรณะครั้งนี้ก็คือมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็ผู้ที่มีศรัทธาทั่วไปก็สามารถร่วมบริจาคได้ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการบูรณะ ซึ่ง คาดว่าจะเสร็จอีกประมาณปีสองปีก็คงจะเสร็จ ใช้งบประมาณในการบูรณะ ปัจจุบันกำลัง อยู่ในช่วงของการบูรณะยังไม่เสร็จนะโยม
นับเป็นการทำงานที่เข้มข้นของมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และความร่วมมือของชาวไทยทุกคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจะสืบทอดมรดกแห่งภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์การรักษาชาติไทยของพระมหากษัตริย์และบรรพบุรุษไทยเอาไว้ ขณะเดียวกันยังได้เรียนรู้พระราชจริวัตรอันเป็นต้นแบบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่พระองค์มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงให้ความสำคัญในการรักษาชาติและยังทรงบำเพ็ญศีลภาวนา กรรมฐานควบคู่กันไป นับเป็นการผนวกบริบทต่างๆ ทั้งการเมือง การทหาร การค้า การปกครอง รวมทั้งการพระศาสนาเข้ากันได้อย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับใครที่อยากจะมาสักการะขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยอยุธยา และอยากมาสักการะขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สามารถเดินทางมาได้ที่วัดอินทารามวรวิหาร แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร เพื่อขอพรเสริมโชคลาภและความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามสถานการณ์ข่าวรอบวันนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันค่ะว่าในช่วงนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจและเทรนด์อะไรบ้างที่กำลังมาแรงติดตามกันได้ในข่าวรอบวันค่ะ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รับมอบน้ำแข็งแห้งจำนวน สามร้อย ตัน จากบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัด เพื่อสนับสนุนภารกิจพิชิตฝุ่นในเมืองหลวง ซึ่งกรุงเทพมหานครร่วมมือกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ปฏิบัติภารกิจเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครพร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตัวเพื่อลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อาทิลดการเผา หมั่นนำรถตรวจเช็คสภาพให้สมบูรณ์ เพื่อลดการปล่อยควันพิษและการใช้ระบบขนส่งสาธารณะเป็นต้น นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปาฐกถาพิเศษ ร่วมออกแบบอนาคตเด็กไทยไปกับพม.พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายเด็กและเยาวชน และสภาเด็กและเยาวชน ในงานพม.ชวนสื่อร่วมออกแบบอนาคตเด็กไทย โดยแนะควรเร่งให้ความรู้และสร้างความตระหนักในการเสพสื่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ไม่ใช่แค่เยาวชนแต่รวมถึงผู้ใหญ่ที่ต้องรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ และเฝ้าระวังสื่อไม่ปลอดภัยต่อเด็กและเยาวชน ขณะเดียวกันพร้อมวอนสื่อโซเชียลผลิตคอนเทนต์ที่เสริมความรู้และปลอดภัย ทั้งนี้หากพบคอนเทนต์หรือรู้จักคนที่เป็นเหยื่อของคอนเทนต์ที่ไม่ถูกต้อง สามารถโทรแจ้งสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต คุณผู้ชมติดตามได้จากคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ